ฟ้อน เพิ่นสิฟ้อนใส่บุญเดือนสาม มื้อวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีใหม่พัชรินพร้อมเด้อจ้ะ ใหม่พัชรินมื้อใดก็เอ่ย
ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้าสิมีใหม่พัชรินมาเด้อจ้ะอำเภอบ้านม่วง อยากมาก็มาเด้อจ้ะ
มันจะจบแล้ว
อัน อันนี้มันก็
โอ้ยโดนอยู่ไหนก็จะจบน่ะ
อันนี้ก็ โอ๊ะ โทษเด้อจ้ะ แต่มัน
คือนั่งเทิงแล้วก็ลงข้างล่างก่อน
ดนตรีเพิ่นก็สิเป็นปี่ผู้ไทยเด้อจ้ะ เพราะว่าบ้านอำเภอบ้านม่วงสิเป็นคนผู้ไทย อั่น ยายหวีก็เว้าผู้ไทยคือกัน แต่ว่า ก็ย้านพี่น้องบ่เข้าใจเนาะจ้ะ เพราะภาษาผู้ไทยมันก็สิต่างจากภาษาลาวอยู่จักหน่อย มันก็สิต่างกับภาษาลาวอยู่จักหน่อยจ้ะ เพิ่นก็ ก็เลยสิเว้าภาษาลาว สิเว้าภาษาผู้ไทยมันสิบ่เข้าใจ <laughs> นี่เพิ่นซ้อมจ้ะ เพิ่นซ้อมไว้ ท่าบุญเดือนสาม วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็วันที่ยี่สิบห้าสิมีหมอลำใหม่พัชรีมา อั่น ฉลอง อั่น บุญเดือนสามทางบ้านอำเภอ อำเภอบ้านม่วงเพิ่น เขาเจ้าสิ เพิ่นสิ อั่น ฉลอง เพิ่นสิก็ได้ สิได้ อั่น ยามแล้วเพิ่นก็สิแต่งชุด บัดมื้ออีหลีเพิ่นก็สิแต่งชุดเป็นผู้ไทยเนาะจ้ะ แล้วก็ฟ้อน แห่เป็นกิโลเนาะจ้ะ เพราะมันเก้าตำบลเนาะ แต่ละตำบลก็สิส่ง อั่น อั่น ผู้สาวมา มาฟ้อน มื้อนั้นก็สิมาถ่ายให้เบิ่งดอกจ้ะว่าเป็นจั่งใด เออ ตอนนี้เพิ่นก็ซ้อมเนาะจ้ะ เพิ่นก็ซ้อมอยู่เป็น โดนเติบแล้วจ้ะ ซั้นมันก็สิบ่พร้อมกัน <laughs> สิบ่งามว่าซั้น <laughs> เพิ่นซ้อมฟ้อนเด้อจ้ะ สิซ้อมใส่บุญเดือนสามวันที่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบห้าก็ฉลองมีอันนั้นมีหมอลำพัดใหม่พัชรีมา ก็เชิญเด้อพี่น้องเด้ออยากมาม่วนนำกัน บุญเดือนสาม ทางอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลจ้ะ อันนี้มันเป็นบ้านผู้ไทเพิ่นก็สิฟ้อนแบบผู้ไทอัน จะถ่ายทอดให้เบิ่งดอกจ้ะเพราะว่า อั่น เพลงนี้ ยายคือสิติดลิขสิทธิ์คือสิได้ลบออกไปแล้ว แต่ก็สิถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งให้เพลงเพิ่นจบแล้วยายก็สิได้ลบออกเด้อจ้ะ เพราะว่าคิดว่าเพลงสิติดลิขสิทธิ์ สิให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นซ้อมเด้อจ้ะเด้อเพิ่นสิฟ้อซ้อมใส่บุญเดือนสาม แต่ยายก็สิบ่ได้เก็บ อั่น วิดีโอไว้เพราะว่ามันเพลงสิติดลิขสิทธิ์ สิได้ลบออก ก็สิเฮ็ดใหม่ก็พู้นล่ะจ้ะเพิ่นนั่น เพลงเพิ่นจบก็สิเฮ็ดใหม่จ้ะจั่งสิได้อัดไว้ แต่ตอนนี้ก็บ่ บ่ได้อัดแล้วจ้ะ เอาให้เบิ่งซื่อซื่อ เพราะว่าเพลงบางเพลงเพิ่นก็บ่ให้เอาลงเนาะจ้ะ ถ้าเป็นดนตรีบ้านเราซื่อซื่อมันก็บ่มีปัญหาเนาะจ้ะมีเสียงร้องพร้อมมันก็ ถูกลิขสิทธิ์เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิมาใหม่เด้อจ้ะเพลงเพิ่นมีลิขสิทธิ์สิได้ไปก่อนจ้ะขอบคุณหลายๆเดี๋ยวมาใหม่ สิได้ออกซะก่อน